เอาล่ะครับ ข้อที่สามครับ สุดยอดนะครับ ตรงนี้ครับ สร้างยากและคนผิดพลาดมากในโซเชียลนะครับก็คือ trust ครับ ความไว้ใจครับ ความไว้ใจตรงนี้ฟังดูแล้วอาจง่ายครับ ความไว้ใจเกิดจากอะไรได้บ้าง หลักๆถ้าในออนไลน์นะ คือจากการที่คุณเนี่ย ให้ในสิ่งที่ เขาต้องการเป็นประโยชน์กับเขา แล้วมันช่วยให้ชีวิตเขาเนี่ยเปลี่ยนและดีขึ้นบ้างไหม อย่างน้อยนิดนึงก็ได้ จริงไหมครับ ความไว้ใจอีกอย่างหนึ่งที่สร้างได้นะครับ ก็คืออ่ะอาจจะมีที่เขาจะไว้ใจได้ว่า คุณคือคนที่ไม่หลอกเขาครับ คุณคือคนที่ไม่ได้ ขายของไม่ดีให้เขาอ่ะ คุณคือคนที่ไม่ใช่คนที่ หลอกที่จะขายของแล้วก็จบไปไม่มีการบริการเสียก็ช่างเขาอ่ะ อย่างนี้หรือเปล่า ถ้าคุณทำให้เขาไว้ใจเรื่องพวกนี้ได้นะครับ แล้วรู้สึกว่าคุณนี่คือพวกเขาหลักเขา เขาไว้ใจคุณได้นะ จบครับ รีวิวสินค้าไหม อาจจะมีลูกศิษย์ที่เข้ามาเทรนมาทำอะไรต่างๆเนี่ยในการอบรมต่างๆเนี่ย เปลี่ยนไหม มีไหมแบบเนี้ยอย่างที่พูดกันนะครับ เห็นกันบ่อยๆเลยก็อย่างเช่นพิมรี่พายใช่ไหมครับพิมรี่พายเนี่ยก็คือคนไว้ใจ ทำบุญนะครับ เงินที่ได้มาก็เอาไปทำบุญด้วยอะไรต่างๆนะครับ คือซื้อของพิมรี่พายรู้เลยว่าไม่โกงอะกล่องสุ่มหนึ่งแสนบาทยังไม่รู้เลยว่าอะไร แต่รู้สึกว่าไว้ใจได้ของดีมีคุณภาพแน่นอน ถึงไม่ได้ของดีมีคุณภาพก็พิมรี่พายรับผิดชอบแน่นอนนะนี่คือความไว้ใจทัชครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ สรุปเลยนะครับสามข้อนี้ที่คุณต้องมีเลยนะครับ ก็คือรู้จักครับ คนรู้จักคุณนะครับ ไม่งั้นคนจะซื้อของอย่างไรคนไม่รู้จักได้ไง ในออนไลน์นะครับ ไม่มีใครรู้จักใครนะครับ ข้อสองครับ คนต้องรักต้องชอบคุณนะครับ วันนี้ถ้าคนไม่รักไม่ชอบคุณเป็นไปไม่ได้ครับ ที่จะเขาจะโยนเงินให้คุณกับคนที่เกลียด อย่างที่สามครับคือความไว้ใจครับ วันนี้นะครับถ้าเขาจะโอนเงินให้ใครครับ เขาต้องไว้ใจว่าคุณไม่โกงคุณ อันนี้คิดง่ายๆครับ หลักการนี้นะครับผม เอาละครับสามอย่างนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าถ้าคุณไปเพิ่มเติมจากเพจของคุณคลิปของคุณหรืออะไรต่างๆที่คุณทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับ มันทำให้คุณปังกว่านี้นะครับ แล้วผมจะให้เทคนิคมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าเรื่องการตลาดต่างๆ ผมจะแชร์ ผมจะเอามาเล่ามาสอนนะครับ สิ่งที่ผมเนี่ยทำอย่างเงี้ยมั่นใจขึ้นมานะครับ แล้วก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนที่คุณรักครับ คนที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ผมเนี่ยเคยมีเพื่อนคนหนึ่ง จะแชร์สิ่งดีผมตลอดเลยนะครับ ในวันที่ผมวิกฤตต่างๆเนี่ย ความรู้ของเขาสิ่งที่เขาแชร์มาให้เราเนี่ยมันสำคัญครับ แล้วเรื่องที่เขาแชร์ให้เราฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันพลิกความคิดในการทำธุรกิจของผมฟาร์มปลาแต่ก่อนนะครับ ได้รู้ว่าเฮ้ยทางออกจะต้องเป็นยังไงนะครับ จะต้องไปทางไหนต่อ นี่ครับ หนึ่งแชร์ที่เราคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆครับ มันไปทำให้เพื่อนๆหรือคนรอบข้างเราอีกหลายคนครับ มี โอกาสใหม่อีกมหาศาลเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับ คุณคือเพื่อนที่ดีของเพื่อนๆรอบตัวคุณครับ แล้วพบกันนะครับกับผมครูป๊อปสองมือเนรมิตชีวิตกำหนดได้ครับ